วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายสัมพันธ์ เดือนศิริรัตน์ ผู้อำนวยการ โครงการชลประทานอุบลราชธานี พร้อมด้วยหัวหน้าฝ่าย หัวหน้างาน และเจ้าหน้าที่ในสังกัด ร่วม Kick Off กิจกรรมกำจัดวัชพืช และผักตบชวา ในแม่น้ำลำคลองสายหลัก และกิจกรรมอาสา พัฒนากระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เราทำความดีด้วยหัวใจ โดยมีนางทรงรัก วรภัย รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ดอกเตอร์จักรินทร์ ประเสริฐสุวรรณ ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ เจ็ด พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ จิตอาสาพระราชทาน เก้าศูนย์สี่ รวมทั้งประชาชนและจิตอาสาจากทุกภาคส่วน เข้าร่วมทำกิจกรรม ณ บริเวณหนองช้าง ตำบลหนองขอน อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี โดยมีร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรี ว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เป็นประธาน Kick Off กิจกรรมกำจัดวัชพืช และผักตบชวา ณ เวทีกลาง และอีก สิบหก จุดพร้อมกันทั่วประเทศ ผ่านระบบ Zoom Meeting โดยได้บูรณาการความร่วมมือจากทุกส่วนราชการและหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ทั้งในส่วนกลางและในพื้นที่จังหวัด องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้นำชุมชน ประชาชนจิตอาสา รวมถึงกำลังพล จิตอาสาของกระทรวงกลาโหม และกระทรวงมหาดไทยในพื้นที่ เพื่อพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำ และการส่งน้ำ เพื่ออุปโภคบริโภค และการเกษตร อย่างเต็มศักยภาพในพื้นที่ สำหรับกิจกรรมจิตอาสากระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เราทำความดี ด้วยหัวใจ เพื่อส่งเสริมให้ทุกภาคส่วนมีความเสียสละ และความสมัครสมานสามัคคี ในการสร้างสรรค์ความดีเพื่อประโยชน์แก่ประเทศชาติต่อไป
เราทำความดีด้วยหัวใจ ช่างภาพครับเชิญบันทึกภาพด้านบนนี้ครับ
ค้างไว้สักครู่นะคะนะคะ แล้วก็ชูมือไว้นะ
ขออนุญาตบันทึกภาพตรงนะครับขออนุญาตทั้งหมดแถวตรง ภาพตรงนะครับ มุลง
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญ
ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมด้วยจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ จิตอาสาพระราชทาน และพระสงฆ์นิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า ที่ได้มาชุมนุมกันอย่างพร้อมเพรียง ต่างมีความปลื้มปิติและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ แห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ที่ทรงมีพระเมตตาบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ
เป็นหนองน้ำที่ค่อนข้างใหญ่ของอุบลราชธานีเรานะคะ ในการจัดกิจกรรมวันนี้ก็จะทำให้ ถูกค่ะ อ่า ใช่ค่ะ นะคะที่ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานได้จัดกิจกรรมกำจัดผักตบชวา ไม่ได้ทำวันนี้เสร็จค่ะคำว่า kick off หมายถึงเริ่มและทำต่อไปเรื่อยๆนะคะความหมายของคำว่า kick off นี่เองนะคะ
ค่านิยมสั่งสมปัญญา เพิ่มความงามสง่าให้กับชาวชลประทานดินฟ้าอากาศโลกรวนแปรปัญหาน้ำต้องแก้ด้วยความมุ่งมั่น รวมพลังชาวกรมชลเข้าด้วยกันเป็นหนึ่งเดียวเท่านั้น กรมชลประทานเพื่อประชาชน